สวัสดีวันเสาร์สีเทานะวันนี้เป็นคู่มิตรใหญ่นะ ราหูกับเสาเป็นคู่มิตรใหญ่ ที่เพิ่งมาถึงเนี่ย นะโดนนั่งกินแอร์แป๊บหนึ่ง แล้วก็มีขนมมา นางจะกินอะไรของนางก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวที่ดูกันนะ ลืมไปล้างแว่นเดี๋ยวไปล้างแว่น ทักทายท่านผู้ชมก่อนนะคะวันนี้ให้มันดูว่าเป็นยังไง ผมยาวขึ้นยาวขึ้นในปีใหม่รู้จะยาวขนาดไหน โทรศัพท์แบตหมดไม่รู้เรื่อง มัวแต่ยุ่งยุ่งยุ่งนะยุ่งกับชีวิตยุ่งกับทุกทุกเรื่องนะฮะอาการป่วยของแมวอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้หวีนะคะผมแห้งในรถ นะมาในรถก็ผมแห้งแล้วก็เนี่ยมาถึงสถานีก็แห้งพอดีเลย อ่ะติ้งข้อความ เออเออเออ Wi-Fi ใครโทรมา อาการหนักถึงขั้นไงท่านท่านผู้ชม ลืมมือถือ งานเยอะไม่ค่อยมีเวลา กินคอลลาเจนกันนะ วันนี้เป็นทับทิมนะคะวันนี้เป็นคอลลาเจนทับทิมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเป็นแอปเปิล แอปเปิลนอก กินเพื่อความสวย กินเพื่อ ป้องกันความเหี่ยว <laughs> แต่มีคอลลาเจนอยู่สามชนิด นะคะมันจะมีอยู่แอปเปิลคอลลาเจนที่เป็นแอปเปิลเขียวคอลลาเจนที่เป็นองุ่นแล้วก็คอลลาเจนที่เป็นทับทิม ชอบแบบไหนกินทุกอย่าง ตีเป็นประเภทสูตรเข้มข้นนะ จริงๆใส่เนี่ยมันจะไม่มันจะไม่แดงขนาดนี้ เพิ่นตีใส่สองกล่องเอ้ยใส่สองซอง แล้วก็ตามไปด้วยโกโก้ แทนหิวนะคะเวลาหิวจะกินโกโก้แต่จริงๆก็ทานข้าวมาแล้ว ไว้เวลาจัดรายการชั่วโมงที่สามเนี่ยชั่วโมงที่สามท้องมันจะเริ่มร้องแล้ว นะเดี๋ยว มาทักท่านผู้ชมไว้ก่อน แล้วยังไงบ่ายสามโมงนะติจะทำการบันทึกคลิปไว้ ยังไม่ไลฟ์สดบอกว่าถ้าติไลฟ์สดนะมันจะมีทางบ้านใช่ไหมโทรมาแล้วมันจะตีกัน โอกาสที่คนจะโทรเข้ามาทางวิทยุเนี่ย จะน้อย เพราะเวลาติไลฟ์สดปั้งเวลาดูดวงเนี่ยท่านผู้ชม คนที่แน่นอนแหละคนที่กดมือถือเร็วที่สุดเนี่ยนะกดที่เบอร์โทรเร็วที่สุด มันต้องเป็นทาง YouTube อยู่แล้ว ก็เลยไม่เปิดโอกาสแบบไลฟ์สด stream สดๆเลย ไม่ไม่เลย ไม่งั้นก็คนทางบ้านไม่ต้องโทรติดเลย นะเพราะว่าหนึ่งชั่วโมงหนึ่งหนึ่งดวงเนี่ยติบางครั้งแล้วแต่นะฮะ บางครั้งหนึ่งดวงหนึ่งชั่วโมง แล้วติดเปิดเปิดการดูเนี่ยคือชั่วโมงละดวงหรือว่าอย่างมากก็คืออย่างเร็วสุดก็คือชั่วโมงหนึ่งได้สองดวงอะไรเงี้ยเนี่ยติดูเวลาอีกสี่นาที เดี๋ยว ติ้งมาอีกหรอก แค่นี้ก่อนนะ มีข้อความเข้ามา โปรดเสร็จสิ้นการอุปกรณ์อะไรเงี้ย ตียังไม่โหลดหรอกเพราะตีไม่ได้แจ้งเลย อัปเดตซอฟต์แวร์ เฮ้ย วันนี้ใส่สีเทานะคะ ก็ลืมมั่ง <laughs> ลืมมั่งอะไรมั่งคำตี ลืมทาครีม สำคัญมากก็คือเรื่องครีมนี่แหละ แต่ไม่ทาไม่ได้ เดี๋ยวเหี่ยว กลัวที่สุดก็คือความเหี่ยว เวลามีเสียงแทรกเข้ามาจากเนี้ยจากหูฟังเนี่ยแล้วก็โดนทาง YouTube หาว่าลิขสิทธิ์อีกแหละเออน่ารำคาญลิขสิทธิ์บ้านไหนมันนี่คือสถานีวิทยุนะคะเป็นเรื่องธรรมดา เราไม่ได้เปิดโชว์บ้าบอคอแตกอะไร นะคนเรามันเป็นอย่างนี้มันถึงไม่ดังนะนักร้องมันถึงตกอับเพราะว่าอะไรเออะก็ลิขสิทธิ์เอะก็ลิขสิทธิ์ ยิ่งคนฟังเยอะยิ่งได้เงินเยอะ ติว่านะ นะคะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกติในช่วงที่สามนะหนึ่งสองนี่ไม่ออกนะเจอกันช่วงที่สาม บ๊ายบาย วันนี้เหรอ เสาร์ที่สิบเจ็ด <laughs> เสาร์ที่สิบเจ็ดบ๊ายบายค่ะ